สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเซลบิมดีเอสยนต์สกลนครนะคะ เดี๋ยววันนี้บิมพาไปชมรถราคาพิเศษแล้วก็งวดพิเศษมาดูกันนะคะ ช่วงนี้มีโปรดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทเองนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง พบกับคันนี้เลยค่ะทุกคน BRV ปี 2017 นะคะ รุ่น Top HR-V ด้วยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพามาชมกันค่ะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง โดย BRV รุ่นนี้นะคะ ทุกคนก็จะแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียวค่ะ และพิเศษสุดๆไปกว่านั้นก็คือรถคันนี้นะคะ ติดคานอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถซื้อเหล็กหลังคามาติดได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะรถรุ่นนี้นะคะ มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ และพิเศษทางนั้นก็คือไฟนะคะ ไฟตัวนี้อาจจะเป็นรอบข้างหลังเลยทีเดียว แล้วก็พิเศษขนาดนั้นก็คือว่ารถรุ่นนี้รองรับถึง E85 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอมาชมข้างในกันดีกว่าค่ะ ถ้าเป็นโซนข้างในนี่จะเป็นโทนดำเข้มดำเลยแหละค่ะ แล้วก็เบาะหนังมาจากโรงงานเลยทีเดียว แล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ นี้เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ ลูกค้าเบาะข้างหลังพับได้สบายเลย มากันค่ะทุกคน เดี๋ยวเซบิมพาไปดูด้านในนะคะ ว่าสวยเอี่ยมอ่องแค่ไหนระดับเกรด A ที่ ดีเอสยนต์ขนาดนี้แล้วต้องโชว์กันค่ะ และพิเศษสุดๆคือข้างในนะคะ ออปชั่นเต็มสุดล้นสุดๆ แล้วก็เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาสตาร์ทให้ดูเลยค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นก็คือว่าไมล์แค่ 20,000 กว่ากิโลเองค่ะ ใหม่มากๆ อยากโชว์มากเลย แล้วก็ส่วนภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เบาะหนังตะเข็บขาวนะคะ แล้วก็มีรูระบายอากาศ ความอับชื้นระบายออกหมดแน่นอนค่ะ แม้แต่จอดในที่ร้อนเลยก็ตาม แล้วก็เป็นเบาะที่นั่งสบายนะคะ กระชับมากเลยทีเดียว แล้วก็เหมาะกับการขับรถที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ส่วนข้างหลังด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นเบาะเหมือนกันเลย แล้วก็ห้องผู้โดยสารก็มีแอร์ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็ที่วางกาแฟข้างหลังเลย 7ที่นั่งเหมาะกับครอบครัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก สบายสะดวกสบายต่อการใช้งานมาก เที่ยวที่ไหนไปได้ทุกที่นะคะ เครื่อง 1,500 ซีซี สนุกแน่นอนค่ะ แล้วก็ส่วนกุญแจของรถรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นี่เองกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นปุ่ม push start เลยนะคะ ลูกค้าปลดล็อกด้วยระบบรีโมทแน่นอนเลยค่ะ การใช้งานได้ง่าย แล้วก็สะดวกสบายมากที่สุดเลย